เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Into the Dead นะครับผมอ่า Our Darkest Days เนาะตัวนี้ก็เป็นตัว demo อยู่นะครับผมก็ลงให้ทดสอบเล่นใน Steam กันแล้ววันนี้นะครับผม ตัวเกมก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมในในโลกซอมบี้ยุค แปดสิบ นะครับผม ก็ เกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะก็เนี่ยแหละ โหลดมาแล้วก็มาเล่นกับทุกมาเล่นให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยครับ อ่าเริ่มต้นเกมมามันก็จะให้ อ่าเลือกตัวละครนะครับผมเขาก็จะมีเป็นแพ็คดูโอมาให้นะครับ ก็ แต่ละคนเนาะเนี่ยอย่างเซบาสเตียนกับ ไดน์ใช่ไหม นั่นแหละ <laughs> ก็เนี่ยครับเขาก็จะมี buff กับ debuff มาให้นะครับผมเนาะอย่างเซบาสเตียนใน gunsmith ก็ range range weapon are cheaper to repair ก็ปืน อุปกรณ์ระยะไกลก็พวกปืนพวกธนูพวกอะไรเงี้ยครับก็ มีค่าซ่อมที่ถูกลง อันนี้ Marksman ก็เนี่ย deal deal more damage when using the firearm ก็ยิงแม่นขึ้น ก็เป็น Marksman เนาะเป็นพลยิงนั่นเองนะครับผม อันนี้ต้องใช้กับปืนนะ อันนี้นะครับ Marksman เนาะส่วน เจด นะครับผมก็ ขวัญกำลังใจเนาะอันนี้ขวัญกำลังใจขวัญกำลังใจนี่เขาเรียกว่าฟื้นฟูช้ากว่าผู้อื่นนะครับผมส่วนคนนี้นะครับ ไดน ก็ นี่เลย un untiring ใช่ไหมก็คือเหน็ดเหนื่อย ก็คือสูญเสียกำลังอ่ะน้อยกว่าผู้อื่นนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Optimist เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับผมนะก็ได้รับ ไอขวัญกำลังใจได้รับขวัญได้รับได้รับขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ debuff ของเขาก็คือเป็นคน craft ของไม่เก่ง นะครับ ก็คือ barricade repair is less effective ก็คือพวก barricade อะไรที่ป้องกันอ่ะ เอ่อซ่อมแซมได้น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น debuff ของเขานะ ถ้าเราเลื่อนปุ๊บ ยังกลับมาคู่นี้อยู่ โอเค คู่นี้ล่ะ ดาดาเรลกับลีโอนะครับผม ดาเรลกับลีโอ Iron Stomach ก็คือกระเพาะเหล็กคนนี้เนาะ กินอะไรก็ไม่ป่วยนะครับผม อันนี้ก็ วิสเทอร์นะครับผม อ่า เป็นพวกอาวุธ melee เป็นพวกอาวุธ melee craft ได้ถูกกว่าคนนี้ อาวุธระยะใกล้นะครับผม แล้วก็ Bad Cook debuff ก็คือทำอาหารไม่ค่อยดีเนาะ ส่วนมาริโอล่ะ ริโอนี่เป็น Dissurvive Take Less Damage in Combat อ๋อ ก็คือ ก็คือเขาเรียกว่าได้รับการได้รับความเสียหายหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้น้อยลงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น slugger ก็คือเป็นนักต่อยนักตีใช่ไหม ก็คือเพิ่มความเสียหายให้กับอาวุธ melee มระยะใกล้นะ อันนี้เป็น Voracious Voracious นี่เป็นอ่า less more hunger s ก็คือหิวเพิ่มขึ้นแต่ละ phase ใช่ไหม ก็คือกินเยอะนั่นเอง คนนี้คู่นี้นะครับ แล้วมาดูคู่แฮกเตอร์แฮกเตอร์กับเคล่านะครับผม อันนี้เป็น เป็น gearhead gearhead นะครับผม อันนี้ก็ อันนี้ก็ประกอบของ ใช่ไหม ได้ได้รับทรัพยากรส่วนประกอบที่เอ่อที่ถูกออกที่ถูกถอดออกมาแต่ละรายการก็คือได้รับพวกเกียร์พวกอุปกรณ์เนี่ยดีขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม แล้วอันนี้ล่ะ นี่เป็น fortifier ก็คือก็คือ barricade are cheaper อ๋อก็คือซ่อม barricade ได้ถูกลงนะครับผม อันนี้เป็นซอมอะไรไม่รู้อะ lost more is ก็คือสูญเสียเขาเรียกว่าสูญเสียการพักผ่อนในแต่ละรอบนะครับผมก็คือคนนอนไม่หลับนั่นเองนะครับ อันนี้ล่ะ เคล่าล่ะ อันนี้ evasive ก็คือ small dance of not taking damage in combat ก็คือ dodge นั่นเองใช่ไหมหลบหลีกได้ดีนะครับอันนี้อันนี้ล่ะ escape artist create more lockpick when crafting at the อ๋อก็คือทำ lockpick ได้มากขึ้นถ้าทำที่ workbench ใช่ไหม คนนี้ก็คือ lightweight reduce backpack space โอ้โห อันนี้ไม่ดีเลยนี่ลดจำนวนช่องในกระเป๋านะครับ อันเนี้ย มีกี่คนวะเนี่ย อ๋ออะไรคู่สุดท้ายละ ดัฟดัฟนี่ดัฟเน่ใช่ไหม คนแรกนะครับผมก็ First Aid Training Medical Item are cheaper ก็คือ craft พวกยาได้ดีได้ถูกลง Good Cook ก็คือ Receive generate more food at the cooking ก็คือทำอาหารได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ล่ะ Pacifist ก็คือเป็น เป็นผู้รักสันติใช่ไหมก็คือการโจมตี ทุกอย่าง ไอ้โจมตีเบานะครับคนนี้ ไม่ชอบการต่อสู้นั่นเอง มาดูเพนนีครับผม Blade Expert ก็คือ increase damage when using a blade weapon ก็คือใช้อาวุธมีคม ก็เพิ่ม เพิ่มความเสียหายกับอาวุธมีคมนะครับผมที่ใช้เนาะ Sneaky ก็คือสร้างเสียง น้อยมากก็คือเป็นนักย่องเบานั่นเองนะครับ คนนี้ คนนี้ล่ะ Health อันนี้คือการโจมตี Undead Attack may also add the Terror state ก็คือถ้าโดนโจมตีก็อาจจะสร้างผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจได้คนนี้ เอ่อ debuff ไม่ค่อยดีแฮะ เดี๋ยวผมขอลองเลือกก่อนนะครับ ผมว่าผมเลือกแล้วล่ะ ผมว่าผมจะใช้ เอ่อ ดาเรลกับลีโอดีกว่านะครับ คนนี้ก็เขาทำอาหารไม่ค่อยเก่งก็ไม่เป็นไร เรามี เขาเรียกว่าเราเราอาจจะมีพวกอาหารกระป๋องพวก junk food อยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็ลีโอเนี่ยมันมันมันอึด แล้วก็มันใช้พวกอาวุธ ตีใกล้ได้ดีด้วย ก็เริ่มกันเลยครับผม นี่ครับเริ่มมาก็ นี่บอกเลย Undead Attack นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขีดของ barricade หรือว่าที่เราป้องกันบ้านไว้นะครับเนาะ ก็เหลือแค่อันเดียว ก็อาจจะต้องสร้างเพิ่มนะครับผม นี่เราก็จะเล่นเกมเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่เราก็จะเป็นแบบ มุมมองแบบ ด้านเดียวนะครับผม เดินขึ้นหน้าหลังไม่ได้ใช้ได้แต่ W A A กับ D นะครับผมกดเนาะเดินซ้ายขวานะครับ อุ้ยสะดุ้งหมด นี่ zombie นะครับนะ ก็ทุบบ้านเราอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวลีโอเราจะต้องเอาไป เดี๋ยวเราจะต้องให้ ให้คุณลุง อ่าเดเรียลมา มาสร้าง barricade นะครับ เนี่ยก็อาจจะต้องสร้าง barricade โอเค add ไปอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ เดรีเอ้ยลีโอ นี่นั่งย่องได้นะครับนะ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงเท้านะครับ ถ้าเดินก็ได้ยินเสียงเท้า วิ่งก็ได้ยิน วิ่งก็ชิปเนาะ นี่ย่อครับผม ก็ตอนนี้คุณลุงกำลังทำ ทำไม้ไปปิดประตูนะครับ ส่วนเราก็นี่เลยครับ มาดูที่แผนที่ นี่สิ่งสิ่งที่เราต้องไปก็คือตรงนี้นะครับ เอ่อ Whirling Dave สามสิบแปด โล zombie ก็เราไปหาของกันนะครับผม ก็กดไปเลย สิ่งที่เอาไปก็ double click เอา pick lock มาแล้วกันนะครับผม แล้วก็ถ้าจะไปก็กด R นะครับ ปุ๊บ มันจะยังไม่ไปจนกว่าเราจะมากด Hold R ก็คือ เริ่มเริ่มเทิร์นต่อไปนั่นเองนะครับผม ก็ไปตอนกลางคืนกลางวันหรือกลางคืนเนี่ย ไม่ไปตอนกลางวัน เพราะมันเป็นรูปตะวันอยู่ อ่าใช่แล้วนะครับผม ออกัสปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ โอ้ ดูศพดิ รถถ้ารถค้นได้นะครับผม เนี่ยกด กด take all กด Q นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกัน เราต้องย่องหน่อยหนึ่ง ถ้าเอาหน้าไปใกล้ประตู อ่า จะเป็นการส่องดูนะครับผม ว่ามีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ เปิดประตูเข้าไป โอเค เรายังย่องอยู่นะครับผม อ้าว พีคดูเจอละหนึ่ง ผู้โชคดี นี่แต่ว่าถ้าเราย่องอยู่ มันจะไม่ได้ยินนะครับทุกคน ก็ปล่อยผ่านไปแล้วกันตัวนี้ เราแค่มาหาของ อ่า ไม่มีอะไรตรงนี้ เปิดไปแล้วก็นั่ง จากนั้นเราก็ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อ ตลบหลังเรานี่สะดุ้งเลย ค้นหาของแป๊บนึง โอ้ มีเนื้อกับผักนะครับ เอามาให้หมดเลย โอเค หลังบ้านมีอะไรไหม หลังบ้านไม่มี ตรงนี้เราขึ้นได้นะครับผม ก็ขึ้นไปดู มีอะไรเนี่ย กล้องส่อง ทำอะไรได้ Vantage Point อ๋อ ก็คือเปิดแมปแน่นะ New New Location Discovery นะครับ Discovery ก็เปิดแมปใหม่นั่นเอง อ๋อ ถ้าเจอรูปกล้องนี่ก็ ถือว่าเปิดแมปกันนะครับผม ตรงนี้มีอะไรไหม อ่า มีของ มี โอ้ มีอาวุธนะครับผม อาวุธกับ
Anyone still out there?
น้ำ
My partner and I,
เศษ ผ้าแล้วก็
we're stuck here in the police station downtown,
เบียร์ โอ้เอามาหมดเลย อาวุธ
on the top floor.
อาวุธนี่ถ้าเราจะใช้เรา
We've been here
อ๋อกด R ก็คือ unequip ถ้ากด R อีกที หนึ่ง
It feels like forever.
ก็ คือถือ
If you're out there, you gotta come get us, please.
โอเค ตอนนี้เราถือกรรไกรเป็นอาวุธนะครับ
We've been rationing what food and water we have left, but
โอเค ก็เมื่อกี้เหมือนไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ อุ้ย โอ้ไม่หมดฮะอยู่ที่ตัวหนึ่ง ตอนนี้เราสอนเรา Sneak behind stealth kill นะครับผม กด E ครับ อือหือ วิธีจัดการซอมบี้ เอ้ย ดู ดูเขาทำ smooth ดีนะ แอนิเมชันอะ ดูดีเลยแหละ นี่ อ่า ดีนะ lockpick มา เปิดเลย อุ้ยได้ขวานกับไม้กับ ไอ เหล็กนะครับผมเอามาเลย ขวานนี่เก็บไว้ก่อน ไม่น่ามีอะไรละ อันนี้ถ้าเดินตรงไปจะเป็นยังไง อ๋อ ก็คือกลับบ้านนั่นเองนะครับ ก็กลับเลย ตอนกลางคืน ในวันพุธ บาริเคดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็ได้ของมาเต็มกระเป๋าเลย อ้าว สร้างเสร็จก็โดน โดนตีไปอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ความหิวก็ ยังทรงๆอยู่ ลีโอก็มีง่วงนิดหน่อยนะครับ คุณลุงดาเรลก็สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไร ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อยสิ นี่ที่เราเปิดแผนที่ไปนะครับผม เอ่อ อ๋อ ถ้าเป็นดำๆนี้อยู่ยังจะไปไม่ได้นะครับเนาะ ตอนนี้เราที่ไปได้ก็คือ value record เป็น อ๋อ อันนี้คือย้าย shelter ใช่ไหม ย้ายที่พักอาศัยนะครับผม ก็ตรงนี้จะมี workbench ให้ มี barricade แล้วก็มีเตียงให้ เพราะแต่ว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยมีแค่ barricade กับ กับ shelter อ่า แต่ว่าถ้าเราจะย้ายเราต้องไป สำรวจก่อน ลุงเขาก็เดินขึ้นลงขึ้นลงนะ <laughs> ผมว่าเอา เอาลีโอไปนอนสักหน่อยดีไหม ลีโอรู้สึกง่วงๆนะเนี่ย อ่า ก็เอาลีโอเลย เอาลีโอไปนอน แล้วก็ลุง ลุงนอนด้วยได้ไหม เฮ้ย ลุงเขาก็นอนด้วยได้ปะอ้าว มันก็นอนข้ามวันไปเลยสิ <laughs> ปึ๊บ วันที่ยี่สิบเอ็ด โอเค ตื่นมาคุณลุงหิวนะครับ แล้วก็ คนนี้ก็หิวเหมือนกัน แต่ว่าเรา เราไม่มีที่ทำอาหาร เออ ดู inventory ตรงไหนนะ อ๋อ กด I นะครับ กด I ก็มีของที่เราเก็บมา แทน ของที่เราเก็บมามี มีน้ำ นี่มีจังฟู้ด เอ่อ ให้ใครกินเดีย ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แล้วเราเก็บของไว้ในไหน บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับ ก็เอาขวานกับกรรไกรไป อ่า โอเค อ่าเลย ไปที่ใหม่กันนะครับ อ่า เรามาแบบ ที่ตรงนี้ เหมือนจะเป็นห้างสรรพสินค้าสักอย่าง เปิดประตูเข้าไป เหมือนจะมีเสียงซอมบี้เดิน แต่ตัวนี้หันหลังอยู่ จัดการก่อนเลย โอ้ผมถือขวานเนาะ โอ้ไม่สิผมต้องถืออันนี้สิเออ มีซอมบี้เดินด้านบนนะครับ แต่เราค้นของน่าจะไม่ได้ยินมั้ง โอ้ได้เศษของเยอะเลย เดี๋ยวด้านบนเราค่อยไป เออค่อยไปดูไม่ได้ละประตูโดนแจมไว้ ก็อาจจะต้องขึ้นด้านบนแล้วนะครับ แต่คือซอมบี้มันเดินไปมาอยู่อะ อาจจะต้องรอซอมบี้ อ่านี่นี่ อาจจะต้องเดินรอมันเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาก่อนนะครับ อ่าหยุดตรงนี้ แล้วก็หัน ตามไปตามไป ตามไปตามไปเร็วเร็วทันไหมทันไหม อ้าวไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่เรียบร้อย อ้าวอาวุธหัก อาวุธหักก็ ต้องเปลี่ยนเป็นขวานแล้วแหละ นี่ไง workbench มันเอ้ยเดี๋ยวมันมันค้นศพไม่ได้ใช่ไหม ลองไปดูสิ อ่าใช่แล้วทุกคนค้นศพไม่ได้ ชัดเจนว่าเป็น ร้านหนังสือร้านขายของ ตรงนี้ไม่มีอะไร คลิกขวาใช้ flashlight อ๋อคลิกขวาสะค้างไว้นะครับ เฮ้ยมีของมีของ อ่า wood box เอามาก่อน มีของอะไรเราเก็บก่อน มีมีศพอีนอนกองพื้นอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นห้องนอน ไม่มีอะไรเดี๋ยวเข้ามาดูสิ อ่ามีของนะครับผม มีของโอ้มี Broken Pistol เป็นปืนพังนะครับผมกระบิกก็เป็นผ้า ใยผ้านะ ไม่ได้เศษปืนนะ ของดี โอเคเดี๋ยวเราลงด้านล่างนะครับ ด้านล่างมีไหม มีตัวหนึ่งอ้าววิ่งใส่ วิ่งใส่เอ้ยโดนสวนมาตัวหนึ่งกด E finish เลย อันนี้มันเป็นบังคับสู้นี่ว่า เออ บังคับสู้เฉยเลยมี เม็ดกาแฟมี น้ำตาลมีกระทะของเต็ม ของเต็มนะเนี่ยเออเก็บอะไรได้บ้างเนี่ย เม็ดกาแฟ ที่เอาไปปลูกได้เออเอา กล่องนี้ไว้ทำอะไรวะเนี่ยแคร์ one longer can be เป็น โอ้ของเต็มว่ะทุกคน แต่เศษเหล็กเรามีเยอะแล้วนะ เอ่ออันนี้เป็นซูก้า เอาเม็ดกาแฟมาก่อนดีกว่าเผื่อได้ปลูก อ่าแล้วน้ำนี่ดื่มดื่มเลยได้ไหม ดื่มเลยไม่ได้ด้วยนะ ใช้ตรงนี้ไม่ได้เสียดายของอะไรเลยทั้งสามอย่าง อ่าเราจะเป็นของพวกนี้ ไม่เป็นไร ได้อย่างเสียอย่างนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ก็มีกระเป๋าอีกโอ้โห แล้วนี่สแต็กไม่ได้ด้วยเออช่างมัน <laughs> นี้มีอะไรไหม อ่านี่ไงประตูที่มันโดนบล็อกไว้ นี่แล้วเราก็เปิดประตูได้นะครับ ไม่น่ามีอะไรละ ซอมบี้เราจัดการไปหมดละ วิ่งได้ครับผม เดี๋ยวไม่แน่ใจหลังบ้านมีไหม อ้าวหลังบ้านไม่มีกลับบ้านเลย เออกลางคืนของวันนี้เราก็ได้ของมาประมาณนี้นะครับที่เราไปเก็บมานะแต่คุณลุงเขาไม่ได้ทำอะไร barricade หายไปอีกอันนึงซอมบี้มัน ขยันตีจริง เราย้ายบ้านเลยแล้วกันย้ายได้แล้วนะ นี่ move shelter นะครับผม daytime วันศุกร์ อ่า รีโอเกนนะ hunger ก็หิวนั่นเองนะครับผม ก็ให้มาถึงก็โดนโจมตีเลยฮะ ไอ้ยคุณลุง คุณลุงครับที่ทำอาหารได้ไหมโอ้ได้นี่ ได้ก็จัดเลยลุง แล้วก็ครับ lockpick มาอันนึง lockpick อันนึงเตียงไม่พอผ้าไม่พอ workbench tier สองยังไม่พอโอเคก็ น่าจะได้ lockpick อีกอันนึง ก็ให้ลุงเขาทำไปนะครับ อ่าหิวหิวหิวกิน snack ไปก่อนปะ อ่านิดหน่อย เนื้อเอาไว้ก่อน ลีโอเราหิวนะครับผม เออเอาลีโอเอา barricade เรามีเยอะอยู่ เก็บไว้ก่อน มีผีอยู่หน้าบ้านด้วย อ่า บ้านเราก็นี่ติด ติด barricade ไว้ตรงนี้ มีผีด้านนี้นะครับผม มันก็ได้แต่ทุบอะ ตรงนี้เมื่อกี้มีเตียงอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราน่าจะย้ายเตียงออกมา อ๋อมีเตียงเดียว ต้องสร้างเตียงเพิ่มนอนสองคนไม่ได้ โอเคก็ทะลุถึงกัน โอเคครับผมก็สำหรับเกม Into the Dead นะครับผม ก็ผมขอฝาก episode ที่หนึ่งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามชมว่า episode ที่สองจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกท่าน บ๊ายบาย